โอ้โหโหโหในโอกาสเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุข ความปรารถนาดีให้กันและกัน งาน ACP Christmas Fair ปีนี้ คณะคุณครูได้เตรียมกิจกรรมให้พวกเราได้ร่วมสนุก พร้อมรับของรางวัลมากมาย ทั้งกิจกรรมสอยดาว ยิงปืนปาเป้า และบ้านลม ทุกกิจกรรมเน้นความสะอาดปลอดภัย ภายใต้การดูแลอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีรายการอาหารเมนูเด็ด ที่คุณครูโชว์ฝีมือทำเอง เราไปดูกันสิว่า แต่ละระดับชั้น มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง โฮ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรม ACP Christmas Fair ซึ่งคณะคุณครูป หนึ่ง ได้จัดกิจกรรมมากมาย เช่น
กิจกรรม Fast and Serious แล้วก็กิจกรรม Angry Bird ระเบิดรางวัลค่ะ
นอกจากนี้ยังมีซุ้มอาหารต่างๆ เช่น เกี๊ยวกุ้ง กุ้งทอด และน้ำพันรอนักเรียนมาชิมกันนะคะ
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
อุ๊ยนั่นเสียงอะไรอ่ะงั้นเราไปดูกันไหมนะคะไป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 อุ๊ยปสองมีบอลเกมโหนหาด้วยอ่ะ นั่นก็มีโรงรับจับโชคเลยอ่ะ หลบไป รู้หรือยังว่าปสองเนี่ยเขามีลิซ่ายืนกินกันนะจ๊ะ แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานี้นะคะ แล้วเจอกันที่ซุ้มปสองค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
เพื่อปสามมาร่วมทีมกับเรา เพื่อพิชิตสควิดเกมในงานคริสต์มาสแฟร์ปีนี้
ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่งานเรามีของรางวัลมากมาย ชอบความเสี่ยงความมัน ชอบลุ้น ลองมาร่วมสนุกกันในชั้นปสามอาหารเครื่องดื่มมาก เย้
สวัสดีค่ะ คริสต์มาสปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เรามาพบกับเกมสนุกสุดมันนะคะ ระดับชั้นป สี่ กับ บี บี Gun Monster Game นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ คุณแม่ แล้วเรามาเจอกันค่ะ
และยังมี วี ไอ พี ที่นอกจากจะร่วมเล่นแล้วยังร่วมลุ้นของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เรายังได้พบกับเมนูอาหารจากฝีมือคณะครูชั้นป สี่ นะคะ อีกหลากหลายเมนูกันเลยทีเดียว ACP Christmas Fair แล้วพบกันในวันนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
วุ่นวุ่นวุ่นรีบรีบไปไหนเนี่ย
ก็รีบไปงานคริสต์มาสแฟร์ที่กำลังจะจัดขึ้นในปีนี้นะสิคะ
ปีนี้งานเป็นไงบ้างคะปีนี้
ป ห้า ของเรานะคะมี สอง เกมค่ะ นั่นก็คือเกมปาเป้าค่ะ แล้วก็วงล้อมหัศจรรย์ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีขายอาหารนะคะ ได้แก่ทาโกยากิค่ะที่มาจากต้นตำรับแท้ๆแล้วก็มีเครื่องดื่มอิตาเลียนโซดา รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
แล้วไปเจอกันในงานคริสต์มาสแฟร์ปีนี้นะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
โอ้
สวัสดีครับผมครัวหันษาสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับป หกของเรานะครับ
เล่นไม่ยาก
มีหลากหลายครับรางวัลเยอะแยะทำไปหมดเลยครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสี่
รางวัลเพียบ มาร่วมสนุกกันครับยี่สิบสี่นี้
มาร่วมกันเยอะๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ
วันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ครับผมพบกับสิ่งที่เราต้องคาดฝันแน่นอนอร่อยสุดๆเลยครับผมพบกับสองสาวนะครับผมนี่ครับผมเขาคือไข่เจียวร้อยล้านครับผมไข่เจียวร้อยล้านครับผมและที่สำคัญครับยังมีชูชิ import มาจากญี่ปุ่นนะครับสาวๆจากญี่ปุ่นมาจำหน่ายที่งานนี้โดยตรงนะครับยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับอย่าลืมมานะครับผม ไข่เจียวร้อยล้านกับชูชิ import จากญี่ปุ่นครับผมสวัสดี โอ้โหดังเพ้งๆเลยครับผม